สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ถ้าทำงานนะคะ ข้าราชการเป็นครูนะ หรือทำงานเป็นแพทย์นะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการขนส่งหรือคนต่างประเทศนะ หรือแม้แต่นะคนที่ทำงานนะคะด้านการเงินสินเชื่อ หรือแม้แต่คนที่เปิดโรงรับจำนำ อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำในเรื่องของงานด้านนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนนะคะ ที่เรายังต้องระวังปัญหากับเรื่องงานอยู่ เพราะไพ่สองดาบเป็นไพ่ของความกังวลใจ หรือเป็นช่วงที่มีความลังเล อยู่ในช่วงที่กำลังจะตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องเอกสารเรื่องของสัญญาบางส่วนต้องไปจัดการให้เกิดความเรียบร้อยนะคะ มองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารยังเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงอยู่ คือบริวารยังทำให้เกิดความคล่องตัวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ รวมถึงมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือการปรับระบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร รวมถึงกลุ่มลูกค้าต่างๆนะ มันจะเป็นลูกค้าทางไกลนะคะ ก็ยังเข้ามาทำให้เรื่องของธุรกิจการงานสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยเกิดความคล่องตัวอยู่นะ ฉะนั้นมองว่าตำแหน่งนี้ดีนะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เรื่องลูกเนี่ยนะคะ อาจจะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางกับเรื่องงาน หรือการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนต่างๆนะ ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ มองว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะนะ แล้วก็คนไหนที่ทำงานนะที่ร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้องคู่ครองคนรักเนี่ย ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการลงทุนต่างๆ ยังต้องคุยให้เรียบร้อยนะคะ แต่มองว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังสามารถแก้ไขไปได้ รวมถึงนะคะจะมีผู้ใหญ่ค่ะ เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือแก้ไขปัญหาให้นะคะ คนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การสำเร็จการศึกษาอยู่นะ จะน่าที่จะมีข่าวดีด้านการเรียนการศึกษาด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินไพ่สี่เหรียญปรากฏขึ้นเป็นเดือนที่ต้องแบบประหยัดนะคะ หรือต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้มากค่ะ เพียงแต่เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเงินบางส่วนเข้ามาบ้าง แต่ว่าในตำแหน่งของการเงินที่มันเป็นเงินเก็บอ่ะอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นก็คือ สมุดบัญชีต้องไปปรับแหละนะคะ แล้วก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของเงินเก็บของเราด้วยว่ายังอยู่ครบไหมนะคะ การบริหารด้านการเงินเนี่ยต้องรู้จักการลงทุนที่ทำให้การเงินเพิ่มขึ้น ไม่ใช่การเงินลดลง รวมถึงนะคะ ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะมีนะคะ ปัญหาด้านการเงินกันโดยเฉพาะเงินเก็บที่เป็นเงินกองกลางเนี่ยอาจจะถูกนำออกมาใช้จ่ายหรือนำมาแบ่งครึ่งหรือหารสองก็ได้ ฉันมองว่าเดือนในเรื่องของการเงินเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยยังเป็นการเงินที่ถือว่าเป็นมั่นคงก็จริงนะ แต่ไม่ใช่การเงินที่โดดเด่นนะ แล้วไพ่ในช่วงเดือนนี้มันมีไพ่แบบรุนแรงออกมาบ้าง ก็ค่าใช้จ่ายมันยังมากอยู่ ฉะนั้นการใช้จ่ายด้านการเงินต่างๆในช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาการเงินอะไรก็มองว่ายังมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ แต่ถามว่าเดือนนี้การเงินเด่นไหมมันก็ยังไม่เด่นนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายมากด้วยสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ ตำแหน่งที่เตือนไปก็ไประวังนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ต้องระวังปัญหาการคบซ้อนค่ะ เพราะอย่างที่ผลของไพ่การคบซ้อนเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้ามีคนเข้ามาต้องตรวจสอบนะคะ ว่าเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะคะ หรือแม้แต่คนที่แบบห่างกับภรรยาแล้วห่างกับสามีแล้วแต่ยังไม่ไม่หย่าร้างกันอะเหมือนกับเขาเขาห่างกันแต่เขายังดูแลกันนะคะ ตรงส่วนนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมองว่าเป็นคนดีนะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แต่ไม่ยุติธรรมสำหรับเรานะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้คนโสดต้องระวังนะคะ แต่ถ้าเป็นรักเพศเดียวกัน อันนี้ก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะคบได้แหละ มันจะอยู่กันด้วยเรื่องของความดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาคู่ครองรักก็จะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม เดือนนี้ก็ยังเห็นที่ผลของไพ่แบบความคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะนะ มีความคิดที่อยากจะหย่าอยากจะแยกทางกัน แต่ว่ามันยังแยกไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออคนของเรายังเป็นคนที่มีคุณงามความดีอยู่ ฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยถึงจะเป็นคนเจ้าชู้แค่ไหนนะคะ แต่ก็ให้มองกันด้วยเรื่องของความดี เขาก็ยังดูแลเราหรือยังมีความรับผิดชอบอยู่นะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อยากให้ไปปรับกันให้มากที่หนึ่งในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ถามว่า เขามีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม เขามีโอกาสจะเลิกเจ้าชู้ไหมมีนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องดูแลด้วยนะ อิทธิพลของไพ่สี่ดาบเนี่ยการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันนะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่เจ้าชายดาบนี่ก็เป็นเรื่องของแบบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวใจอะนะคะ การเต้นของหัวใจนะคะโรคไพ่คนฉุกแขวนนี่ก็โรคประจำตัวนะคะ หัวใจความดันการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดี ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะ ต้องไปตรวจสุขภาพเรื่องของอาหารการกินไขมันในเลือดน้ำหนักตัวค่ะ ก็ต้องดูแลด้วยในช่วงนี้นะคะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ยังมีไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะ แต่ยังเห็นไพ่คุณหมออยู่ ฉะนั้นคนไหนที่ คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยควรจะไปตรวจสุขภาพ จะได้รู้ปัญหาจะได้รักษา มันจะฟื้นตัวได้เร็วนะ หรือถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะ เข้ามาดูแลแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายยังไม่แย่มากในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีธนูวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะ ในเรื่องถ้ารอข่าวเรื่องของสัญญา หรือรอการต่อสัญญาอยู่จะมีข่าวดีนะ นี่ที่ผลของไพ่การเริ่มต้นอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วย คนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นนะ แต่ความสัมพันธ์มันยังต้องใช้เวลา มันยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันยังเพิ่งคุยกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ มองว่าความคิดแตกต่างกันบ้าง อยากให้ไปปรับนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าทำงานด้านสื่อสารมวลชน หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสาร ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการบริการ อาหารการกินหรือการทำงานช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะคะ มองว่าถูกโฉลกนะคะ ถ้าทำงานที่เหมือนกับ เป็นธุรกิจขายตรงด้วยนะคะหรือเป็นธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยอันนี้ก็มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะลงทุนร่วมหุ้นเนี่ยต้องระวังนะการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยอาจจะถูกเอาเปรียบหรือถูกล็อบบี้นะกับเรื่องของการทำงานได้เราต้องตรวจสอบนิดนึงส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายเยอะค่ะนะคะถูกเอาเปรียบด้านการเงินแหละต้องระวังส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดต้องระวังการคบซ้อนหรือคนที่เข้ามานี่ก็ไม่ได้จริงจังนะเข้ามาในเรื่องของการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งเท่านั้นนะคะแต่ไม่ได้รับผิดชอบนะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นี่ต้องระมัดระวังกับความสัมพันธ์นะคะที่ฉาบฉวยอ่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาปัญหาเรื่องมือที่สามเนี่ยนะต้องระวังด้วยแล้วสุขภาพร่างกายปัญหาการติดเชื้อนะจากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะอันนี้ต้องรอบคอบนะต้องป้องกันแล้วก็บางคนที่มีปัญหาเรื่องของการหายใจเรื่องของโรคปอดด้วยอะค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะก็ถือว่าการทำงานต้องเน้นการบริการค่ะต้องเปิดร้านเช้าขึ้นแล้วก็ปิดร้านค่ำมากขึ้นนะคะจะทำให้เรื่องของธุรกิจของเราเนี่ยนะคะมีการปรับปรุงในเรื่องของช่วงเวลาและมันส่งเสริมการขายส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้เข้ามานะคะเพียงแต่ว่านะคะค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเราก็ต้องไปควบคุมนะส่วนเรื่องของความรักค่ะคนโสดต้องระวังการคบซ้อนนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วปัญหาเรื่องมือที่สามต้องระวังนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธค่ะเดือนนี้นะคะการทำงานต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวอย่างมากๆเลยอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาบ้างนะคะหรือกำลังรอนะคะในเรื่องของข่าวการเริ่มต้นงานหรือรอในเรื่องของการตอบรับของบุคคลน่ะ เราทำงานอยู่อาจจะรอให้อ่ารอให้ตัวกลางตัวแทนนะคะมาเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้กับเรานะเราอาจจะเป็นคนที่อยู่ต้องเฝ้าเฝ้าร้านเฝ้าโรงงานแบบเนี้ยแล้วก็ต้องมีตัวกลางตัวแทนมาวิ่งเต้นกับเรื่องงานให้อันนี้มองว่าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะที่ยังส่งผลในด้านดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้กระตุ้นกับเรื่องงานเลยแล้วก็หยุดงานบ่อยต้องระวังนะเพราะการทำงานจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือเติบโตยากนะส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นช่วงที่ต้องพักฟื้นนะในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะมีปัญหากันให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะคนที่เกิดนะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่านะคะจะได้ลูกน้องเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานค่ะรวมถึงบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังไปเป็นแรงงานต่างประเทศอันนี้มองว่าไม่เสียหายเลยนะมันส่งผลดีนะกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่านะคะรายได้ยังเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะมองว่าการเงินยังส่งผลดีแหละนะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดพบรักต่างวัยหรือพบรักกับคนต่างชาตินะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าอาจจะมีปัญหากันบ้างนะแต่มองว่ายังปรับกันได้ยังเป็นคู่ที่ดีนะคะ คือบางคนเนี่ยนะคะไม่ได้มีปัญหาอย่างที่พูดมาเลยนะแต่ว่าเรื่องลูกเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้อันนี้ก็มองว่าถูกโฉลกค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะเดือนนี้ต้องระวังปัญหากับเรื่องงานค่ะเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะมีโอกาสถูกหลอกถูกลวงด้านการเงินค่ะแล้วก็ถูกเอาเปรียบด้วยเรื่องของการค้ำประกันต่างๆต้องรอบคอบนะคือสัญญาด้านการเงินหรือว่าความคาดหวังด้านการเงินนะคะจะนะคะ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง คือบางทีจะมีคนบอกว่าจะเอาเงินมาคืนเราอะแต่เขาไม่คืนประมาณเนี้ยนะ ตรงส่วนนี้ต้องเลยต้องระวังไง ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน แล้วก็เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ยังมองบอกในเรื่องของอ่าปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะ ส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นค่ะ ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ ปัญหาเรื่องของโรคประจำตัว การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะ ก็ไปตรวจสุขภาพค่ะ แล้วก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะ หรือการทำการทำโรงทานหรือการบริจาคทานช่วยเหลือผู้พิการ อันนี้จะทำให้ชีวิตที่ติดขัดดีมากขึ้นค่ะ หรือบางคนไปบริจาคเลือดก็ได้นะคะ ถ้าสามารถบริจาคได้นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะ ถ้ากำลังเรียนอยู่มีโอกาสที่จะสำเร็จการศึกษา หรือถ้ามีความคิดว่าจะเรียนต่อดีไหมดีนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปฝึกฝนอบรมงานหรือมีผู้ใหญ่นะคะมาเยือนด้วย ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังส่งผลดีค่ะ การเงินก็รายได้นะคะ ส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงพบรักต่างวัย หรือมีผู้ใหญ่นะ ชักนำในเรื่องของความรักมาให้จะเจอคู่บุญนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นคู่บุญกันค่ะนะเดือนนี้นะคะควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสร้างกุศลทำบุญในบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ออกไปทำบุญตามความเหมาะสมข้างนอก โดยเฉพาะเรื่องของการนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลการบริจาคน้ำดื่มนะหรือการทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือแม้แต่กับผู้สูงอายุนะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุนการศึกษาต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ดวงชะตานะคะ มีเรื่องของความแคล้วคลาด แล้วก็จะมีเรื่องของข่าวดีเข้ามาในทุกๆเรื่องค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ วันพฤหัสบดีค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ อ่าวันนะคะ จันทร์ค่ะ วันอังคาร วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่างานยังเกิดโอกาสโดยเฉพาะนะคะ คุณสุภาพสตรีนะจะเข้ามานะให้การสนับสนุนในช่วงนี้ค่ะ คนที่ทำงานด้านการบริการต่างๆน่ะถือว่าจะโดดเด่นในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินยังเตือนอยู่ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินนี้จะเกิดขึ้น ถ้าไปหยิบยืมเงินใครเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังนะอาจจะนะคะเขาอาจจะให้ยืมสั้นๆ หรือแม้แต่มีคนมายืมเงินเรานะ ถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธไม่ได้นะก็นะคะให้ยืมแค่ช่วงสั้นๆนะคะ ไม่งั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นด้านการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะ ถึงแม้ว่านะคะคนโสดเนี่ยยังเห็นที่ผลของไพ่การเก็บเงินแต่งงาน เก็บเงินซื้อของมีค่าให้กันแต่ความรักมันยังไม่ใช่ความรักที่เป็นรักจริงๆ มันจะเป็นรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้นน่ะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ก็ต้องไปปรับกันในช่วงนี้นะ สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของหัวใจความดันปัญหาเรื่องของความเครียดค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ